โลกเรานี้ เป็นโลกแห่งปัญหา ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นสูง ชั้นกลางหรือชั้นล่าง ล้วนประสบกับปัญหาทั้งสิ้น ต่างกันแต่ว่ามากหรือน้อย บางคนไม่มีกัลยาณมิตร จึงต้องประสบปัญหา ในการดำเนินชีวิต ตั้งแต่ปัญหาส่วนตัว ปัญหาในบ้าน นอกบ้าน ปัญหาระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ และนานาชาติทั่วโลก ไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่มีปัญหา ไม่มีครอบครัวไหน หรือบุคคลไหนที่ไม่มีปัญหา แม้หลังจากตายไปแล้ว ก็ยังมีปัญหาตามมาในปรโลก ต้องไปรับทุกข์ทรมานอย่างน่าอนาถในอบาย เพราะฉะนั้น ควรยุติปัญหาด้วยปัญญา คือหันหน้ามาสร้างบารมี มาทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนา ให้เกิดดวงปัญญาบริสุทธิ์ และจะสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้ ถ้าคนมีปัญญามารวมกัน ขจัดปัญหาไปถึงต้นเหตุของปัญหา ความทุกข์ทรมานทั้งหลายก็จะหมดไป ฉะนั้น การแก้ปัญหาที่ได้ผล ต้องเริ่มต้นที่จิตใจ เพราะเมื่อใจเราผ่องใส ใจเราหยุด ใจเรานิ่ง ใจเราสงบ เราก็จะพบทางออก และช่องทางความสำเร็จกันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิตที่ปรากฏในมหาโควินทสูตรความว่า ถ้าพระองค์จะละกามอันเป็นเครื่องข้องของปุถุชน ขอจงทรงปรารภความเพียรให้มั่น ประกอบด้วยกำลังขันติ ทางนี้เป็นทางตรง ทางนี้ไม่มีทางอื่นยิ่งกว่า ผู้มีความเพียรพยายาม และมีขันติธรรมประจำใจ ได้ชื่อว่านำประโยชน์สุขมาให้ ทั้งแก่ตนและผู้อื่น คือ นอกจากจะมีอานิสงส์ เกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว ยังก่อเกิดคุณประโยชน์ต่อผู้อื่นอีกด้วย เหมือนดังที่พระบรมศาสดาของเรา ในสมัยที่เป็นพระบรมโพธิสัตว์ ขณะกำลังสร้างบารมี เป็นพระเตมียกุมารอยู่นั้น แม้ว่าหนทางไปสู่การได้ออกผนวด ซึ่งเป็นการทำตนให้หลุดพ้นจากเครื่องข้อง คือกามคุณ เป็นสิ่งทำได้ยากอย่างยิ่ง และต้องอาศัยเวลายาวนาน แต่พระพุทธองค์ก็ยังคง มุ่งมั่นฟันฝ่า เพื่อบุญญาบารมีของพระองค์ และผลแห่งความเพียรและขันติธรรมนั้น ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งมนุษย์และเทวดา ต่างก็ได้ดื่มด่ำรสแห่งธรรม อันยอดเยี่ยมจากพระองค์ ผลแห่งการตั้งใจแสร้งเป็นคนง่อย เป็นคนใบ้ ไม่แสดงตนว่าตนเองเนี่ยเป็นคนฉลาดนั้น จะสามารถนำพาพระองค์เนี่ย ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ดังที่ตั้งใจไว้หรือไม่ ก็ให้มาติดตามรับฟังเรื่องราวของพระองค์ท่านกันต่อเลยนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ ลามาได้ทดลองพระกุมารด้วยถ่านเพลิง โดยการวางกระเบื้องบรรจุเต็มไปด้วยถ่านเพลิง ที่ลุกเป็นไฟไว้ใต้พระแท่นบรรทม ราชกุมาร แม้จะถูกเปลวไฟ สุมรุมอยู่เบื้องล่าง จนเกิดความร้อนไปทั่วพระสรีระของพระองค์ ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส แต่ก็ไม่ได้ขยับพระหัตถ์ หรือพระบาทเลย กับทรงสอนพระองค์เองว่า ความร้อนในนรกแผ่ไปตั้ง100 โยชน์ สามารถทำลายจักษุของมนุษย์ แม้อยู่ในที่ไกลถึง100 โยชน์ได้ ความร้อนของเพลิงนี้ ยังดีกว่าความร้อนในนรกนั้นตั้งร้อยตั้งพันเท่า ครั้นทรงดำริดังนั้นแล้ว ก็ทรงอดทนต่อความร้อนไม่ได้หวั่นไหว แม้พวกอมาตย์เองก็ไม่ยอมนำพระราชกุมาร ออกมาเหมือนแต่ก่อน ทำให้พระองค์ได้รับทุกขเวทนาเป็นอย่างยิ่ง ฝ่ายพระราชนกชนนี ทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ ถูกความร้อนเบียดเบียน ได้รับทุกขเวทนายิ่งนัก ก็เป็นเหมือนพระทัยจะแตกสลาย จึงแหวกฝูงชน เข้าไปอุ้มพระโพธิสัตว์ ออกมาจากความร้อนของเปลวเพลิงนั้น แล้วตรัสวิงวอนว่า เตมียกุมารลูกรัก พ่อและแม่ รู้ว่าเจ้านั้นไม่ใช่คนง่อยเปลี้ย ไม่ใช่คนใบ้และก็ไม่ได้เป็นคนหูหนวก เพราะคนที่พิการนั้นไม่ได้มีมือเท้าอย่างนี้ ขอเจ้าจงลุกขึ้นเถิด อย่าได้นิ่งเฉยอยู่เลย พ่อกับแม่แทบจะขาดใจตาย เพราะความอับอายประชาราษฎร์ยิ่งนัก เจ้าใหญ่พ่อกับแม่ต้องอัปยศอดสู ต่อพระราชา ทั่วชมพูทวีปให้มากไปกว่านี้เลย แม้พระชนกชนนี จะทรงวิงวอนสักเพียงใด แต่พระโพธิสัตว์ก็ยังบรรทมนิ่งเฉย ไม่ได้แสดงอาการอะไร ให้ผิดแปลกไปจากเดิม เหมือนไม่ได้ทรงสดับพระวาจานั้น จวบจน15 ปีผ่านไป ลามาด ได้เฝ้าเพียรทดลองพระโพธิสัตว์ทุกวิถีทาง แต่ก็ไม่ได้บังเกิดผลใดๆเลย จึงได้ปรึกษากัน เพื่อที่จะช่วยแก้ไขพระโพธิสัตว์ ให้กลับมาเป็นปกติให้ได้ ในที่สุด อำมาตย์ผู้ชาญฉลาดคนหนึ่ง ก็แสดงความเห็นขึ้น ท่ามกลางที่ประชุมว่า บัดนี้เนี่ย พระราชกุมารของเราทรงเจริญวัย มีพระชนมายุได้16พระชันษาแล้ว ธรรมดาว่าชายหนุ่มแรกรุ่น เป็นดุจบุปผาแรกแย้ม มีหรือที่จะไม่กำหนัดยินดีในกาม เพราะขึ้นชื่อว่ากามคุณแล้ว ย่อมเป็นที่ปรารถนาของบุคคลทั้งหลาย แม้พระราชกุมารของเราก็เช่นกัน พระองค์ก็ทรงเป็นบุรุษ ผู้สมบูรณ์ด้วยอวัยวะน้อยใหญ่ ไม่บกพร่องพิกลพิการ เมื่อเจริญวัยเติบใหญ่เป็นหนุ่มแล้ว ฉะไหนเลยจะไม่ยินดีด้วยสตรีสาวสวย เราทั้งหลายจะทดลองพระราชกุมาร ได้เหล่านางสนมนักฟ้อน เชื่อแน่ว่า พระองค์จะต้องแสดงอาการสักอย่างหนึ่งเป็นแน่ ลามาที่เหลือ ครั้นฟังถ้อยคำของอำมาตย์ผู้ชาญฉลาดแล้ว ต่างก็เห็นดีเห็นงามไปด้วย จึงมีมติร่วมกัน ที่จะนำความนี้ขึ้นกราบทูลพระเจ้ากาสิกราช ผู้ซึ่งบัดนี้กำลังอยู่ในสภาพสิ้นหวัง โดยทรงท้อพระทัย ที่ไม่อาจจะทำให้พระโพธิสัตว์ กลับเป็นปกติดังเดิมได้ พระราชาได้ฟังคำกราบทูลนั้นแล้ว ก็ทรงดีพระทัยยิ่งนัก จึงทรงรับสั่งให้เรียกหญิงนักฟ้อน ผู้มีรูปร่างงดงามดังเทพอัปสรมา แล้วตรัสว่า หากหญิงใดสามารถทำให้พระราชกุมาร ร่าเริงเบิกบานพระทัย และสามารถจะผูกพันพระราชกุมารไว้ด้วยอำนาจแห่งตัณหาได้ เราจะให้หญิงนั้นได้ครองความเป็นใหญ่ โดยจะอภิเษกให้เป็นอัครมเหสีของพระราชกุมารในทันที หญิงนักฟ้อนเหล่านั้น ครั้นได้ฟังพระดำรัสของพระราชาแล้ว ก็ล้วนมีความยินดีปรีดา เพราะทุกคนก็ปรารถนาความเป็นอัครมเหสีด้วยกันทั้งนั้น จึงต่างรับอาสาด้วยความหวังอันบรรเจิด ส่วนพวกนางนมต่างช่วยกันสงสนาน พระโพธิสัตว์ด้วยน้ำหอม แล้วตกแต่งให้งดงามราวกับเทพบุตรในสวงสวรรค์ ให้บรรทมบนพระแท่น ภายในห้องบรรทม ซึ่งประดับประดาอย่างงดงามดังทิพยวิมาน ภายในตลบอบอวล ไปด้วยกลิ่นหอม แห่งสุคันธชาติ อันชวนให้สำราญพระทัย จากนั้นจึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเหล่าหญิงนักฟ้อนผู้เลอโฉม ที่จะเฝ้าถวายการปรนนิบัติ นวดแฟ้นพระโพธิสัตว์ และประเล้าประโลมให้ทรงอภิรมย์ ในการฟ้อนรำขับร้อง ซึ่งแต่ละนางล้วนแสดงอากัปกิริยา ที่น่าเย้ายวนพระทัยของพระราชกุมาร สตรีสาวสวย ผู้ฉลาดในจริตมารยา ไม่ได้ประเล้าประโลมบุรุษใดแล้ว ก็ยากที่บุรุษนั้นจะไม่หลงไหลเพลิดเพลิน และตกอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหา แต่สำหรับพระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมล้นด้วยพระปัญญาแล้ว ทรงพิจารณาเห็นหญิงเหล่านั้น เป็นเพียงอัตภาพที่รวมกันเข้าไว้อย่างวิจิตร ประสานกันด้วยกระดูก ฉาบทาด้วยเนื้อและเลือด ร้อยรัดด้วยเส้นเอ็น มีหนังเป็นเครื่องห่อหุ้ม แพรวพราวด้วยอาภรณ์เครื่องประดับอันอลังการ แม้จะเป็นที่บันเทิงใจ และใฝ่หาของผู้คนเป็นอันมาก แต่ย่อมไม่เป็นที่ต้องการของผู้แสวงหาฝั่ง คือนิพพานอย่างพระองค์ เสมือนบ่วงที่พรานเนื้อวางกับดักล่อไว้ แต่พรานเนื้อนั่นเอง ที่ต้องคร่ำครวญเสียใจ เพราะเมื่อเนื้อเห็นบ่วงแล้วก็ผละหนีไป เนื่องจากไม่ปรารถนาที่จะติดบ่วงนั้น ครั้นทรงดำริเช่นนี้แล้ว พระกุมารจึงทรงตั้งสัจจยาธิฐาน ในพระทัยว่า หากข้าพเจ้า จะได้ถึงฝั่งพระนิพพานในอนาคตกาล ขออานุภาพของบุญบารมี ที่สั่งสมมาดีแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน จึงดลบันดาลให้หญิงเหล่านี้ จะได้แตะต้องสรีระของข้าพเจ้าเลย ครั้นอธิษฐานดังนี้แล้ว ก็ทรง กลั้นลมหายใจอยู่ครู่หนึ่ง ทันใดนั้น และสรีระของพระโพธิสัตว์ ก็กลับแข็งกระด้างขึ้นดุจท่อนไม้ เหล่าหญิงงาม ครั้นเห็นพระสรีระของพระโพธิสัตว์แข็งกระด้าง ก็เกิดความสะดุ้งหวาดกลัว ไม่กล้าแตะต้องพระสรีระของพระองค์ พากันคิดว่า พระองค์คงจะเป็นยักษ์จำแลงมาเป็นแน่ ว่าแล้วก็พากันวิ่งหนีพระราชกุมารไป ด้วยความตื่นตระหนก ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้พระองค์อีกเลย ส่วนว่าพวกอำมาตย์ จะหาทางทดลองพระราชกุมาร ด้วยวิธีการอย่างใดอีกนั้น ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้สุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ให้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์